โอเคครับขอกราโอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอันนี้อยู่ในช่อง chat สตูดิโอครับวันนี้เราเอาชีวิตรอดต่อ อี พี ที่แล้วซึ่งผมได้อัปเดตอันนี้กับฟาร์มนุ่นครับใช่แล้วผมคงก็ฟาร์มยังไงจำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำงานโอเคตอนนี้ผมจำได้แล้วครับนี่ผมได้ทำฟาร์มนี้ด้วยอะไรอะฟาร์มซอมบี้ต่างๆครับอุ้ยเป็นไงไข่เวียเทียบจากไหนอะช่างมันเอื้อเอื้อเอื้อเดินไปอันนั้นผมนั่นด้วยหนูขอปรับขออนุญาตปรับไปหมดอะตาเอาไข่เก็บกันนะครับขออนุญาตนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ปรับไปหมดไม่รอดโอ้โอเคครับตอนหิวมากเลยขนมปังเดี๋ยวเราบินไปขึ้นไปดูก็ได้ครับอืม M A Y F Y ต้องปรับเป็น true ครับถ้า false ไม่ได้ครับถ้า false ปุ๊บอันนั้นเลยอะไรอะ false จะเป็นไม่ได้ครับคือซอมบี้เกิดยังเกิดแล้วครับแล้วมันจะไหลตกลงไปข้างล่างเราไว้เลยครับผมทำรูไว้เอาดาวอะไรอะลงไปสิโอ้ลอยนี่นี่แออันแน่นี่นี่มานี่เลยเดี๋ยวค่อยดูครับผมจะตีซอมบี้หนึ่งอันเดี๋ยวมันจะลงมาอ๋อตัวนู้นไม่ลงมาลงมาสิตัวล่อมันซอมบี้พิกก็อันนี้ล่อเอาซอมบี้วิลเลเจอร์มาด้วยเหรออืมมาละมาละวิธีฟาร์มก็ฟาร์มนี่เลย เด็กมีเด็กไหมเว้ย ถ้ามีเด็กท่านผู้ชมก็ต้องทำแบบนี้ แอร์อันนี้ ตีจากข้างล่างนี่อะ แล้วกล่องมันจะไหลมันลง นี่ แค่นี้เราก็ได้ฟาร์ม แล้วกล่องเต็มก่อนเดี๋ยวเราจะขยายกล่อง ในนี้ก็ได้เยอะละ เจ้าดาวทำอะไรฮะ อืม ทำไมผม เออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีโพเทน ตีแรงอ่ะ ใช้แรงอ่ะ ลงมาที่ มันไม่ยอมลงมาเนาะ อืม สมัยพีกตีก่อน ยิ่งมา ยิ่งมาเป็นฝุ่มยิ่งดีครับ มาสิ เฮ้ย อืมอืม อันนี้ก็ฟาไปก่อน ทำอะไรทีได้นะไอ้นี่ แล้วเวลก็ไหลข้างล่างมา ฟาร์มนี้สามารถไปทำฟาร์มอย่างเช่น Enderman พวกนี้ก็ได้ Enderman สไปแมงมุมพวกนี้ได้หมด เออ มาสี่ลงไป มันต้องผลักมันลงไป ถ้ามันไม่ลงก็ผลักมันลงไปแบบนี้ อืม อืมผลักลงไปได้แบบนี้ แล้วมันไม่ยอมลงใช่ไหมเราก็ผลักตรงนี้แบบนี้เลย นะ ลงไปแบบนี้ พลิกลองตีพลิกสิ อืม ซอมบี้มันไอพวกซอมบี้อ่ะมัน พี่เชื่อไปตัวล่อซอมบี้ นี่ล่อมาสิ มาสิ โอเคแค่นี้ก็แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อย เยอะอยู่วะ ทำไมมีเด็กด้วยอ่ะ เด็กตายยังอ๋ออย่างนี่นี่เห็นครับเห็นไหมครับ เด็กเราทำอันนี้ก็ได้ ใจยะกลายเป็นหน่อย มาสิ ไอ้นี่จะรอ มันมันต้องมีแท็บดอด้วยมันจะ ตกไปโอเคฟาร์มนี้เราก็พอแค่นี้ก่อน เราดูต่อไปเลย ฟาร์มต่อไปจะนี่นี่เป็นฟาร์มนี้ นี่นี่ฟาร์มไผ่ที่ ที่เราว่ากัน เฮ้ย อืม แต่ยังไม่สุดไอเนี่ยมันยังเกะกะอยู่ เราขอใช้ทิวทัศน์แล้วกัน ทิวทัศน์ แล้วเก็บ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  แล้วก็ใส่นี่ลงไปนี่ แล้วเราก็วางเหมือนเดิม ปังแค่นี้แล้วรอมันโต แล้วมันก็ไหลเข้ากล่องนี่ อืม อันนี้เป็นฟาร์มรวมนะครับ มีฟาร์มแยกอยู่ฟาร์มแยกก็ในนาใน Nether ก็เป็น ซอมบี้ pigman เราสามารถไปดูข้างในได้ ไอ้ดาวเกิดแล้ว ตอนนี้เกิดแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าโดนอย่าตี เป็นอะไรอะพวกแกอะทำไมไม่ลงไป อืมมันมอง ไม่โดนตีละ ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนตีเออ ช่องออก เนี่ยเฮ้ย อืมรอไป เดี๋ยวมันก็ลงมา โน้สิทำให้แปลง มีแท็บจออยู่อะ นี่เราก็ได้แล้วเราก็ฟาร์มได้เลย อยากรู้ว่าทำไมซอมบี้ทะเลทรายไม่เกิด ก็มันเกิดจาก ที่แล้วเออแต่ไม่ใช่ทะเลทรายนี้หรอก ก็ช่างมันไป ตีเท้าให้ลงไปก่อน เออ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 ระวังด้วยครับ เออ ครับเรา เรา เราก็ไปข้างนอกปุ๊บ มาสิซอมบี้พลิก มองหา เอ พี ซี นี่ดาวตัวเล็ก ที่เราวางป้ายนี้ไว้ปุ๊บกันนั้นน้ำมันท่วม ชอบปุ๊บมันจะไหล อุ้ยเยอะชัวร์ แต่แล้วก็ฟาร์ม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  ฟาร์ม ฟาร์มเวลด้วยเนี่ยเวลหกสิบสองแป๊บเดียว แหมมีตัวเล็กด้วยเหรอ สองตัวเอื้อ เอื้อ ไม่ค่อยชินเลยการบินเอาชีวิตรอด ก็ได้อยู่ช่างมัน อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยอันนี้ผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ เก็บของ คลิปนี้เหมือนเราจะน่าจะทำชุดของอะไรอะ มาไรเดอร์ ดะ ซอมบี้เดอร์อะไรยังไม่รู้เลย ดิเคก็ได้อะ คุกะไม่แน่ใจต้องเสกเปล่า ไม่มีทำอีกเหรอ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องปักทอส เปลืองเปลืองไฟ ใช้ ดี เอ็น เลย เฮ้ยมีนี่ด้วย ก็ใช้นี่ดีกว่า อืม อ๋อไม่ใช่นี่เอง วันนี้เราจะมาทำชุดของ จี โอ ครับ อันที่เป็นเกาะแล้วก็ไม่เป็นเกาะครับ จี โอ ผมทำสองแบบไว้ อันนั้นของผมเอง ผมทำสองแบบไว้ คือแบบใส่มีเกาะกับแบบอันนั้น แบบเกาะกับแบบไม่ใช่เกาะ เราต้องหาดอกไม้ เด็ดดอก อุ้ยทำไมอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ อืมอะไรอ่ะ อ๋อนี่เนี่ย อ๋อ อือฮะ เป็นไงอันนี้ทำยังไง อ๋อแค่ก่อนนี้อย่างเดียวใช่ไหม ต้องหาดอกทันที เฮ้ยเราทำของอากิโตะอากิโตะเราทำแล้ว นึกว่ายังไม่ได้ทำ จะทำหน่อย อ๋อ อ๋อ อืม มีดอกสีขาวอ่ะ ไม่ไม่ได้ดอกสีเหลืองไม่ใช่สีขาว อืม อุ้ยอุ้ย จะทำ ลึกอยู่อ่ะ จากมันเรายัง จะ ถ้ามีเวลาค่อยลงเมืองนี้ก็ได้ อันนี้เรามาหา เอ้ยสีฟ้าเงินทำ ไม่มีไม่มีตัว เออบิวบิวไม่เอา อ่าฮะ สีขาว ไม่ใช่ดอกนี้ ดอกอันหนึ่ง อืม หายากนะ อันเนี้ยถ้าเกิดเราเด็ดปุ๊บ เราจะได้อะไร เฮ้ยนี่ก็ได้แล้วเนี่ย อ้าวแล้วเรา ครับแล้วเราต้องย้อนกลับไปอะ สเกลตัน เราต้องย้อนกลับไปอะ เราตรงนี้มีเยอะเลย ทำนี้ให้พูดดีกว่า เร็วดี โอเคเราก็กลับบ้านกันเลย เราได้สิ่งที่เราต้องการละ เขาโสดจะเร็วไหมวะลองใส่ดู แก้วออก เป็นไม่เร็วถ้าเกิดวิ่งอะเร็วแน่ โอเคฮะลงมา อืม เออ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  เราต้องคำตก ขออัพ เดี๋ยวถ้าเกิดจบซีซั่นนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำซีซั่นสองต่ออะ ซึ่งเป็นเป็นออมาเลอร์นั่นแหละของผมเนี่ยแต่แค่อัปเดตเพิ่มเข้ามา โอเคถึงบ้านแล้ว ว่าไง เดี๋ยวถอยก่อน อืมโอเค นี่นี่นี่เราก็นี่ว่าทำดอกไม้นี่ ซึ่งยังไม่มีใครรู้ครับ อัน นี่แค่นี้ปุ๊บนี่ จีโอไลวอส ทำมารัวๆเลย ตืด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  ซึ่ง จี โอ ไลวอสนี้ ยังแปลงอะไรยังไม่ได้ครับเป็น จี โอ เปล่า เป็นไลวอสเปล่า เนี่ย ยังไม่ได้อะพี่ทำให้อันนี้คิด ให้ใช้งานได้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอก่อน อืม อืม ลงอะไรวะ เหล็กเหล็กอ่ะ โอเค บางครั้งไปปากอ่ะโอเคตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสอนกันเดี๋ยวเราไปทำกันเลย อืม วิธี อืม วิธีทำ จี โอ แล้วครับ จี โอ ทำให้เป็นนี่ใช้นี่นี่ก็เราได้การ์ดละ แล้วก็ขับการ์ดมาเลย เอาเต็ม เอาอะไรเก็บก่อนนะ เอานี่แหละ กระจก น้ำ กล่อง ไม่จะพอเก็บก่อนไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเก็บก่อน อันนี้ไม่ต้องเก็บ เอ็นเชไม่ต้องเก็บ อ่ะแค่นี้ มาแล้วเราก็ทำต่อ ครับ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 เสร็จแล้วเราก็ทำนี่เอ้ย เราต้องการกิ่งไม้ อ่า stick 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 ก็ไม่มีอีก ต้องครับ นี่วิธีทำตืด จี โอ จี โอ อันนี้คือบั๊กฮะ นี่ครับ ได้แล้ว เอ้ยจ้าจัวทำเป็นสองอันดีกว่าไหม มา ปัง ปังอุ้ยพี่นนท์ปัง มีเยอะลามอีกทำให้เหลือ สักสองอันเออแค่เนี้ย เราก็เก็บ มาเดี๋ยวเราใส่ดู นี่เขาก็มีปรับปรับเนี่ยครับ จี โอ โอเคเดี๋ยวใส่เลย โอ้ผมเริ่มที่เก็บ โอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันครับ โอเค โอเคเดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอเก็บ นี่ก่อนตืด ตืดโอเค เดี๋ยวเราไปหาดูอีกอันนึงอ่ะ ไอ้ดอกไม้อ่ะ จะมีอีกเปล่า อดีแฮกเกอร์ อืมเจอละ สอนก็ได้ครับ อ่า โอ้ยพี่นัน โอเค วันนี้นะเราได้น่าจะได้ สองชุดนะมั้ง เราน่าจะได้ จี โอ ทู กับ นะ จี โอ อืม อ่าใช่ไหม แอมนัว พัง จี โอ มา มาลองดูกันเลย ได้แต่จะไม่ผิดนะ ใช่ครับนี่ไง เราได้เราได้ อะไรอะ จี โอ เก็บก่อนนี่ครับ จี โอ ทู โอเคเราไปตั้งโชว์กัน อันนี้ก่อนเออตั้งโชว์ตรงไหนดี ไม่มีที่ตั้งหรอตรงเรียกเพิ่งอะ เดนยิบก่อน เทียวออกก่อน เดนใส่แทน อันนี้เอ็กเซแล้วก่อน ปัง จี โอ ปัง แล้วเอ็กเซก็ เอาตรง นี้กัน ไม่ได้ ตั้งหมดเลย ไม่ให้ตั้งไหม ไม่อยู่ โอเคตรงนี้เป็น เอ็กเซแล้วกัน ปัง โอเค แค่นี้ก็ครบแล้วอ๋อ ปัง นะ ขอแคปรูปอันนึงก่อน ครับอืม โอเค เราลองใส่ จี โอ ทู กันเลย นี่ครับ จี โอ ทู ก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน ละละอุ้ยซูมอยู่วะ เนี่ยประมาณนี้นะอุ้ย บัฟก็มีประมาณนี้นะจำวุฒไอวี ที่เลือดเร็ว ฮีโร่ออฟวิลเลเจอร์ แสดงว่ามากกว่าห้าสี่ ลองดูวะ อืม เอ บี ซี แลกของได้ปะ เนี่ยกระจกอะ ดูซิของเธอลดราคาเยอะไหม อุ้ยผิดอัน เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ อุ้ย เหลือแค่หนึ่งเองครับท่านชม โอเคขอบใจ โอเคครับ จี โอ ทู ก็ประมาณนี้นะ คลิปหน้า เราจะทำเออน่าจะเป็นโอมาจิโอไลฟ์โอมาจิโออะ ซีรีส์เราก็จบไปแล้วอันนั้น บิว ไคมูไดเอ็กเซด อะไรหลายตัว ดีเคด อันนั้นอาร์เมอร์ดีเคด อากิโตะคาบุโตะ โกส อันนี้ก็ซีรีส์ก็ดีเคดนี่แหละเป็น ดี เอ็น อืม กี่ตัวแล้ววะจะผมขอนับก่อน ซีรีส์นี้ทั้งหมดเป็นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว สี่ สี่ ห้าหกเจ็ด แปด ใช่เหรอเป็นเดี๋ยวนับใหม่หนึ่ง สองสาม สี่ห้าห้า ไม่แน่ใจ หก เจ็ดแปดเก้าเก้า โอเคครับเก้า ก็เลยสิบเอ็ดตัวใช่ไหม ประมาณเก้าครับ เก้าหรือ ไม่ใช่ไหมประมาณ สิบเอ็ดตัว เฮ้ยงั้นมีทองใช่ไหม เราสามารถครับอันนั้นได้ไหม ทอง เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ทอง อืม อืม เอ้ยโคโค ถอนเราสามารถทำได้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ปังปัง เฮ้ยอาร์เมอร์บิว สามารถทำได้ไหมหนึ่ง ได้ไหม อุ้ย ท่านผู้ชมครับได้ครับ วันนี้ได้สองตัวแล้ว สามตัว ได้แล้วครับ zero one อ่ะ bug อีกแล้ว เอฟเฟกต์ bug อีกแล้ว zero one ก็ว่าเนี้ยนะครับ ไง เบน อืม นี่ครับ zero one ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน เออ เอา armor วันนี้ เอาข้างล่าง อืม นี่เราตรงกลางเลย zero one ปัง ปัง โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ